สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับวันนี้กุ้งแช่น้ำปลา นะครับวันนี้นะฮะอยู่อุบลอยู่นะครับแล้วก็หาซื้อกุ้งค่อนข้างยากครับที่เป็นกุ้งตัวใหญ่วันนี้ก็เลยได้เป็นแบบกุ้งตัวเล็กตัวน้อยนะครับแต่ว่าเอามาแช่น้ำปลาล้างทำความสะอาดเป็นอย่างดีแล้วนะครับวันนี้ถ่ายจากมุมในบ้านนะครับกับโซฟาไม้ของคุณแม่ <laughs> บ้านใครมีบ้างบอกกี้หน่อยนะครับแล้วก็วันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับวันนี้ปั่นเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆแล้วก็ที่บ้านนะครับได้ลองชิมดูนะครับก่อนที่ บอกแอบบอกนิดนึงว่าใกล้แล้วครับถ้าเกิดว่าใครอยากลองชิมน้ำจิ้มของกี้นะครับเดี๋ยวขอเต็มที่นะครับกับมันลองดูนะครับหลังสงกรานต์นี้น่าจะได้ชิมกันนะฮะไปเดี๋ยวเรากินกันเลยทุกคน ไม่ได้กินดนไม่ได้กินดนครับกุ้งแบบตัวเล็กตัวน้อยนะทุกคนวันนี้แต่ว่า เราล้างทำความสะอาดมาเป็นอย่างดีแล้วครับหมักแป้งนะครับหมักไข่ กรอบ ล้างโซดาอืมอร่อย ใบมิ้นท์อร่อยมากทุกคนแปลกมาก สะระแหน่ที่อุบลคืออร่อยมาก มันหอม กระเทียมโทนฮะ หืม มะระไม่ค่อยขมเลยครับ มีกระเทียมสดด้วย คู่กันไปเลย แซ่บๆเข้าปาก ตัวใสๆเลยนะ อืม เชียส แก้วใหญ่มาก กุ้งเด้งดีมากทุกคน เนี่ย แต่ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับพวกกินของสดแบบนี้เส้นหลังต่างๆนี่กี้ต้องบอกเลยว่าทุกคนอย่าใส่อย่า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 ทำเป็นผ่านไปนะครับเส้นหลังต้องเอาออกนะ อืม สองตัวไปเลยครับ แซ่บๆนะครับสองตัวจุกๆ อืม ลองมาลักขี้นก ของอุบลดูจะขมไหม ขมแต่ไม่ขมมากครับ อืมอร่อย น้ำจิ้มของเราก็ยังแซ่บคงเดิม เวลากินคู่กับพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนี่คือมันอร่อยมากเลยทุกคนน้ำจิ้มของกี้อ่ะ กลัวกินเพลินแล้วกินหมดจังเลย <laughs> อืม คิดว่ามันน่าจะสดมากครับทุกคนมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยขมมาก สะใจ ในเมื่อเราหากุ้งตัวใหญ่ไม่ได้เราก็กินทีเดียวสองตัว <laughs> จึงจึงจึง แซ่บแซ่บ สะระแหน่มันหอมจริงนะทุกคน มันหอมแตกต่างจากของกรุงเทพเลยอ่ะ นี่คือมะระนะ อร่อย ยิ่งกินมันยิ่งแบบว่ายิ่งแซ่บอ่ะ ยี่ดีเด้อ อืม กุ้งคือกรอบ อย่าลืมนะครับใคร ใครจะทำทำต้อง ล้างดีๆ หมักไข่หมักแป้งมัน ล้างโซดา เอาเส้นหลังออก สำคัญมากๆนะฮะ แล้วก็เอาลงไปแช่น้ำปลากวนอีกนะทุกคนเกี้ยวลงไปแช่น้ำปลากวน ประมาณชั่วโมงกว่า กลับกรุงเทพไปนี่แหละ จะไปจัดกุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆ รู้สึกมันเป็นหยุ่นๆในปาก อร่อยมาก ขมแต่ขมแบบทานได้ครับ ขมแบบอร่อย เคี้ยวกุ้งก่อน รับสัมผัสรสชาติ โอ้ทุกคน เผ็ดมากครับ เอออาจจะเป็นเพราะว่ากินน้ำตัดไปตัดมาด้วยนะครับคลิปนี้ปกติกี้จะกินยาวเลยนะครับแต่ว่าวันนี้แบบว่าพริกสงสัยเผ็ดหน่อยนะครับอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เอาไว้แบบพอหอมปากหอมคอครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปทานกับที่บ้านแล้วก็เพื่อนๆต่อด้วยนะครับเขาจะได้ลองชิมดูนะครับทุกคนช่วงนี้ใครเดินทางกลับกรุงเทพกลับมาทำงานนะครับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับทุกคนมาทำงานมาตั้งหน้าตั้งตาหาเงินแล้วเราก็จะกลับไป ใช้ความสุขนะครับแบบในช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับอ่าวันนี้นะครับหอมปากหอมคอไปด้วยการกินแซ่บกินนัวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์เป็นเพื่อนดูกันเยอะๆนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กี้นะครับผมลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย รอแป๊บหนึ่งนะน้ำจิ้มใกล้จะคลอดได้ขายแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ